ມື້ນີ້ມີງານບຸນຫຼັກສາມສິບຫ້າ ລົດແໜ້ນກັนเลย มีบุญบั้งไฟ อ่า ขึ้นอีกแล้วหนึ่งบั้งเข้าไปกำลังสิเข้าไป ยังเข้าบ่ได้ ไปพี่น้องไปเบิ่งบั้งไฟ เอาไปเบิ่งบั้งไฟ มาบ่ทันแห่บั้งไฟ ไวขนาด มีแต่เครื่องขายน้ำอ้อย ว่าเด้อ แม่นเสียงหยังเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบั้งไฟ โอ้บั้งไฟใหญ่เกินครับ บั้งใหญ่ จักแม่นบั้งของ บั้งของเจ้ใดเฮียใด เข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย
จะได้จะจะได้กับตามเราเนาะเออยับใหญ่ใส่สวยออกเด้อลูกๆหลานๆเด้อเนาะท่านผู้ชมของพวกเราเออออกจากกันห่างจากเวทีเนาะเนาะเพื่อยังเพื่อความปลอดภัยเข้ามาอยู่ทางคณะกรรมการนี่ก็เห็นอยู่เนาะบ่จำเป็นว่าสิอยู่ใกล้ดอกอยู่ใกล้ก็ถ่ายได้ฮู้เออเบิ่งได้เห็นได้ว่าซั่นซะเนาะเออจังไดก็ขอความผมใหม่ผมมือนำ
บั้งนี่กำลังปั่น ฟังมันของเฮียใด
เออทุกๆภาคส่วนเนาะเออถ้าว่า ผมมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ให้ย้ำๆออกเด้อลูกๆหลานๆของเราเออ เออถ่ายอยู่ใกล้ๆก็ได้เนาะบ่จำเป็นว่าสิไปถ่ายใกล้ๆว่าซั่นซะเนาะเออพอบังไฟใหญ่นี่ก็เพื่อ หานอจังสั้นบังไฟหางน้อยเอาแน่นอขึ้นแล้วบ่มีไฟพร้อมขึ้นได้เด้อพี่น้องเด้อเออ
เบิ่งรถเซฟนี่
บังไฟอันนั้นเนี่ย บังไฟพ่วงบ่เนี่ยพ่วงอะ ข้างรถซาเล้งบ่เป็นหยังหรือว่าเนี่ย
หลายคนนะ
โอ้ บังบังไฟของอนนาทานสายผลเนาะเจ้าของอนนา เจ้าของอนนา ทีมงานอนนา สร้างเหตุรถซาเล้งเนาะผลิตรถซาเล้งหรือว่าผลิตมาใส่ ประจำบ้านราคาจิมาของเฮาเนาะนี่นี่เพิ่นพร้อมแล้วบ่แล้วถ้าเพิ่นพร้อมก็ให้ขึ้นรถเด้อเออถ้าพร้อมแล้วขึ้นรถเนาะเพื่อบ่ให้การซักษาเสียเวลาเนาะเออทานสายผลทานสายผลเนาะหรือว่า นายบุญนี่เนาะเออลูกในบ้านร้านในสวนของพวกเฮาเนาะเอออยู่เจไดมงใดถ้าพร้อมแล้วขึ้นเลยเด้อเออเพิ่นก็มาลงทะเบียนหรือว่ามา โมมาทานนำมา ทางวัดว่าห้ามของพวกเฮาในกหาสิบพันกีบเด้อพี่น้องเด้อเออ เนาะคุณเกี่ยวเด้อพี่น้องคุณเกี่ยวเด้อปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้เวลาของพวกเฮาก็นับยับหมอจอจัดลงไปเลยพี่น้องเด้อ
กำลังแต่งพี่น้องกำลังแต่งกำลังตกแต่ง
จังสั้นจังว่าให้ คุณเกี่ยวนะพี่น้องเนาะ ให้คุณเกี่ยว
ใส่น้อยยุคเก้าศูนย์จุดใส่น้อยยุคเก้าศูนย์เนาะ
ประกอบส่วนเพื่อสร้างการพัฒนา เออ ว่าจะได้เนาะว่าจะได้เจว่าจะได้เฮีย ให้ให้ให้คณะกรรมการทุกคนเนาะท่านผู้ชมบอกว่าแล้วมันลืมได้ว่าแต่นะแต่คนจะคนสอ แต่ขอโทษขอไปน้ำเนาะเออ เออบางทีก็คือว่าปัจจุบันนี้เนาะทีมงานก็ทยอยมาทยอยมาเนาะเออมากหน้าหลายตามาตั้งใต้ทางเหนือมาตั้งใดก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อแต่อย่าลืมมาลงทะเบียนนำทางคณะกรรมการของพวกเราเนาะ เออบางคนว่าลงทะเบียนแต่เอาเงินไปให้เราไปใช้คณะกรรมการก็บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อต้องเอาไปอ่ะ เออเพราะว่า ทางคณะกรรมการเรานี้เอ่อเว่าเพื่อ
บั้งไฟน้อยห่างน้อย
เพื่อหาเอ่อเงินเนาะสมทบเงินเข้าทางเออสมทบเงินเข้าทางวัดป่าอารามของบ้านการสมาของเฮาให้มันงามกว่าเก่าเนาะปัจจุบันนี่ก็งามแล้วแต่ยังให้มันงามขึ้นตื้มเออตอนนี้บ่ขาดบ่แน่ก็ประกอบกันเออ โรงงานได้นี่เพิ่นว่าบ่ทันปีนี้เพิ่นว่าเออเพิ่นว่าบ่ทัน
จัดไปเด้อจัดไปเด้อเสียนยอดทันแต่งนะ
เพิ่นว่าบ่ทันก็เลย อ่า เอานะเนาะบังไฟที่หาเนาะพร้อมแล้วบ่เนาะของบังไฟของอ่าเฮียสายผลเนาะเออเฮียสายผลเนาะวันนี้รุ่นนี้เออ อันนี้รุ่นนี้เนาะบริษัทนะนะสร้างรถไฟมาจากเนาะเออบริษัทสร้างรถไฟ เออพร้อมแล้วบ่เนาะถ้าพร้อมยกมือให้เด้อพี่น้องเด้อเออเพื่อ เพื่อที่ได้นับสัญญาณเนาะ เออว่าจะได้เนาะพร้อมแล้วบ่ถ้าพร้อมแล้วทางคณะกรรมการเด้อ เออพร้อมแล้วยกมือขึ้นแน่กันพร้อม
บังไพ่บังในเข้ารอบบังไพ่ใหญ่
แล้วเราไปเรารอบขึ้นไปแล้วเรือบังไฟของทานสายฝนเนาะเออมาจากบ้านละไทยฝากของพวกเราเอง
ลงมาแล้ว เตรียม
เอาของสายฝนยังบ่ขึ้นอยู่บ่ได้นี่ โอ้ยเจ้าไปล่อยางมันจะทำเลยได้นี่ คอยรถคอยรถท่าเบิ่งเลยนะบังไฟเจ้าหัน
กรรมการนับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกเนาะเออที่นี้อยู่ที่นี่ที่ลาวไปแล้วเนาะ เพื่อความมั่นใจเพื่อความปลอดภัยเออ นะครับผู้สอบยังไงยังอยู่พี่เนาะเออ ว่าจะได้พร้อมว่าถ้าพร้อมจะนับกันเด้อ แล้วได้แล้วบ่พร้อมแล้วบ่ พร้อมแล้ว พากันนับถอยหลังกันน้ำกันพี่น้องเด้อ สาม สอง หนึ่ง ไป
ใช่แหละ ลงมาแล้วพี่น้องลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้ไปเลยมัน ยังขึ้นยังขึ้นเสยอยู่ ยังขึ้นเสยพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ย
มาประกอบส่วนโนซานเนาะหรือว่า หนึ่งร้อยบาทพี่น้องเด้อเออเพิ่นกำลังจูดกำลังขึ้นหาที่นี่เนาะ
มีฮอด ยนต์บินพุ่น
แน่นอน ได้ลงมาเลยเนาะ คือว่าปัจจุบันนี้เนาะ เออ เสียง ของสาวน้อยของเราเนาะคือว่าฮอดโมงเข้าที่แล้วพี่น้องเด้อ ของไฟของเรานี่ก็จะได้ เออ ใช้สูตรคือว่า เบิ่งมาอยู่เนาะ การโฆษณา
เบิดแล้วบังใหญ่ยังแต่บังน้อย บังน้อยของ บังน้อยๆของประจำหมู่บ้านเฮา บังน้อยบังบ่ได้เข้ารอบ มาบ่ทันพี่น้องเอ้ยมาบ่ทัน
อาจจะทำเนาะคือว่าตั้งนานนี่ก็ขอนะให้ได้ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาต หลีกทางให้เด้อหลีกทางให้เด้อเนาะ
กลับบ้านออกเฮือน
ออกทางกันลำวงผมก็ได้ที่เดี๋ยวนี้ เอาคือบริเวณไหนแก้ทางนี้เนี่ยเอารถจักรออกก่อน ออกทางรถแห่เด้อออกทางรถ
กลับกลับบาดนี้กลับพี่น้องกลับ มีลำเรื่องมือแรง มือแรงรำเรื่อง ไปสิมาเบิ่ง มือแรง คณะ เพชรโพนคำ วาลสาร เพชรโพนคำวาลสาร